ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะสู่ช่อง Just Jay เขานี่อยู่เกม Lord of Nazarick อันนี้เช่นเคยนะฮะ นี่วันนี้เราเคลียร์ Energy จริงๆก็แมวไม่หมดหรอกมันเหลืออีกหนึ่งชุดนะฮะ แล้วก็ แต่คิดว่าตัวละครไม่น่าจะเก่งกว่านี้ละ วันนี้น่าจะสุดๆ แล้วที่เหลือก็แค่ อาจจะฟาร์มของนิดๆหน่อยๆนะคะ ซึ่งของมาออฟก็ไม่ตรงหรอก ก็คือเหมือนฟาร์มทิ้งเอา EXP เฉยๆ แล้วก็คิดว่าวันนี้น่าจะได้ 52 เนาะ เลยจะมาลง arena ให้ทุกคนดูนั่นเอง จริงๆ คือ3ทุ่มมันจะเปิดแบบ real time แต่เจรู้สึกว่า ถ้าเจเล่น real time เนี่ยมาไลฟ์น่าจะดีกว่าเนาะทำคลิปไม่น่าเหมาะเพราะมันน่าจะนานนะ วันนี้เลยจะมาลง arena แบบเซิร์ฟเซิร์ฟให้ arena มันรวมเซิร์ฟมันไปเจอพวกแบบว่าโหดๆอะไรเงี้ย ก็เลยจะมาเล่น arena ให้ดูนั่นเองไหนถ้าทุกคนอยากรู้แล้วนะว่าตัวละครเชลเทียของเราเนี่ย มันจะเก่งกาจขนาดไหนนะคะรวมถึงตัวละครอื่นในทีมนะมันจะแบบ กูดเก๋ขนาดไหนนะกดไลค์คนละหนึ่งไลค์แล้วก็ไปดูกันเลย Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม เติมเกม Lord of Nazarick ถูกที่สุดคุ้มที่สุดเข้าไวได้เงินคืนแถมผ่อนได้ ยิ่งเติมยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมประกันและไปเลยเหรียญ Richman ขอใช้ในส่วนลดได้ ผ่อนทางบัตรเครดิตก็ได้นานถึง 10 เดือนบริการเติมเกมมีมากมาย เติมในเว็บและออนไลน์ เติมเกมถูกง่ายเติมไวบริการ 24 ชั่วโมง พร้อมแล้วต้อง Richman Shop มาทุกคนเราอยู่กันใน arena แล้วนะคะคือจริงๆแล้วอันนี้มันจะเป็นแบบ real time เนาะซึ่งถ้าเข้าใจไม่ผิดมันน่าจะใส่ประมาณ 6 ตัวนะคะแต่ก็ไม่ต้องกลัวเพราะเจปั้นมาแล้ว 6 ตัวนะคะเกือบกระอักเลือดตาย <laughs> แต่วันนี้มันยังไม่เปิดคือมันจะเปิด3ทุ่มแต่เราเล่นธรรมดาก่อนดีกว่า คือเขาน่าจะรวมเซิร์ฟกับเซิร์ฟแบบ ต้นๆนะ เจมองว่าเขาน่าจะอยู่เซิร์ฟอื่นนะคะเพราะว่าเซิร์ฟเจเนี่ยไม่น่ามีทางขึ้นเวล56 ได้ เพราะมันได้เล่นประมาณวันที่ 3อันนี้ไม่เล่นวันที่ 2 ก็วันที่ 1 ชัวร์ๆนะฮะ วันนี้เดี๋ยวจะมาลองลง arena กันดูว่าตัวเราเนี่ยพันพอจะแบบว่าเล่นได้หรือเปล่านะ ซึ่ง เจอใครโหยนี่ที่ 13 ตัวโคตรโหดเลยอุ้ย อันนี้โหดอะ53 เวลเยอะกว่าเราไม่ค่อยกล้าตีอะ refresh ไปก่อน 45 ลองดูไหม น้องคนนี้นะ น้องคนนี้เป็น ranger นะฮะสายรอบค่ะ เอ้า อะไรนี่ กดไปก็ได้ มาลองดูทุกคน ลองดูนะว่าไหวไหม ซึ่งตัวละครเจก็จะใช้น้อง ฮิวมังกาซอนะคะแล้วก็น้องคนนี้ <laughs> ฮิวมังกาซอไม่ใช่นะคะโคคิวทัสนะคะหยอกเล่น แล้วก็น้องเชลเทียร่างใหม่นะคะแล้วก็นี่นะคะพ่อหนุ่มหัวฟ้าที่เจเรียกว่าไบรอันแต่เขาชื่อเบรน <laughs> แล้วก็นี่แม่สาวดาบยาวของเราเนี่ยซึ่งเราจะใช้กัปตันเป็น perk ของน้องเชลเทียนะคะมันก็จะได้ในส่วนของเกราะนะคะในตอนเริ่มทีมเท่ากับ 60% ของเชลเทีย A X ATK นะคะ2 turn กันเลยทีเดียวมา combo คู่กับในส่วนของฮิวมังกาซอของเรานะคะ บอกเลยว่า ใครตีแตกก็ ปล่อยมันตีไปนะวันเราไม่สู้แล้วทั้งนั้นน่ะนี่มา แล้วก็ช่วงแรกก็จะถึกมากนะทุกคนเพราะว่าเรา มีแบบ def มีเกาะหลายเกาะนะคะนี่มันชาร์จนี่โดนโอ้ย เพิ่งเคยเห็นฮิวมังกรซอเร็วกว่าเจ คือความเร็วของตัว โคคิวทัสเนี่ยเจเร็วที่สุดในเซิร์ฟของเจนะทุกคน เพิ่งเคยเห็นว่าเขาเร็วกว่าเราอีกนะฮะ ไอ้นี่เอาเรื่องนะ มันเล่นสาย speed หรือยังไรนะฮะมันคือเร็วแท้ เดี๋ยวเสียงดังไปปะลดเสียงนิดนึง คือตอนนี้เนาะมันก็จะเป็นทีมแบบเคาน์เตอร์นะคะคือเจพยายามจะเคาน์เตอร์แล้วแต่ว่า เจอะขาดตัวตำแหน่งนี้ตลอดเลยนะสุดท้ายเจก็เลยเอาเชลเชียวมาดีกว่าเพราะว่า อย่างน้อยมันก็ยืนได้นานขึ้นเนาะตอนนี้กลายเป็นว่าทีมสีฟ้าล้วนแล้วก็หาทรัพยากรยากมากเหนื่อยมากนะแต่ว่า มันก็ ค่อนข้างที่จะเสมอกับทีมของคนอื่นๆใน arena เนาะเพราะว่าคนอื่นเขาเป็นเคาน์เตอร์เหมือนกันแล้วเขาก็เป็นสีฟ้าเหมือนกันถ้าเราไปเล่นสีแดงเนี่ยโหแตกนะคะบอกเลยอันนี้เดี๋ยวเราใช้ skill หนึ่งของน้องก่อนนะคะเป็น skill กลางเกราะนะฮะให้กับเพื่อนนะเราให้นี่ดีกว่า ฉางฟรึบเรียบร้อยนะฮะนี่โคตรถึกบอกเลย แม่สาวดาบยาวตีใครไม่ตีโอ้โหโอ้โหตีใครไม่ตีนะลูกพี่นี่ฮะเราเตรียมตัวที่จะปาด ไอโคคิวทัสมันล่อตีเราอยู่ปาดไปชุบชับแรงปะล่ะลูกพี่ บอกเลย speed เร็วกว่าเราไม่มีผลนะฮะ เพราะเรามีแต่ ลากไม่ใช่อะไรวะ นี่ปาดแสกหน้าไปดิแม่สาวดาบยาวของเรานะบอกเลยว่าตีเราไม่เข้าเพราะว่าเราเกราะขนาดนี้นะฮะโอ้โหพระเจ้าตีเข้าได้ไงวะ แล้วเราก็ใช้โคคิวทัสนะฮะ ตีแม่สาวดาบยาวดีกว่านี่ โอ้ยมันเจ็บมันเจ็บมาก นี่โดนสิเนี่ยตีชนะทางนะฮะ น่าจะเรียบร้อยไปหวัน เราก็ เพิ่มเกาะให้โคคิวทัสดีกว่า นี่ฮะเต็มหลอด นี่ โดนแรงด้วยบอกเลยนี่ 8,000 ไปไงล่ะยืนขาสั่นเลยดิและนี่ฮะฟ้าผ่าเปี้ยงเรียบร้อยให้โคตรแรงแล้วเราก็นี่ฮะ ตั้งท่าก่อนนะชาร์จก่อนนะฮะแบตหมดไม่ใช่ปะโถ ไงล่ะยังไงล่ะจับจ้วงเหรอ จับจ้วงผมเหรอพี่ชาย นี่อย่ามาจับจ้วง โดนแทงเบิร์ดกระโหลกไปดิ ยังไม่ได้ใช้ skill heal ใหญ่ให้ดูเนาะใช้ให้ดูดีกว่า เปี้ยงนะฮะเบิ่มเบิ่มนะฮะไม่ใช่ heal หรอกมันเป็นเกราะนะฮะทุกคน shield แบบ shield เต็มนะฮะบอกเลยว่าโล่ขึ้นงานนี้ มีโล่นะฮะไปฮะพี่ชายปาดเปี้ยงเข้าหน้าเนี่ยโหมันเคาน์เตอร์ใหญ่เลย เปี้ยงโดนแทงไปดิ และแม่สาวดาบยาวของเราชุบเรียบร้อยฮะลาก่อน เราจริงๆ skill นี้คืออะไรนะลืม skill shield เหมือนกันนะฮะแล้วก็คือถ้าน้องคนนี้เขาใช้ skill ulti นะคะน้องจะกลายเป็นล่องหนนะคะจะเป็น target ที่แบบเลือกไม่ได้นะตัวน้องก็จะเป็นแบบขาวๆแบบนี้แล้วฝั่งตรงข้ามก็จะเล็งเราไม่ได้นะค่อนข้างดี เพราะว่าHP น้องน้อยนะฮะ HP น้องค่อนข้างน้อยเลย กลางโล่ก่อนเนี่ยน้องโดนนิดๆหน่อยๆคือน้องเจ็บเลยนะฮะดังนั้นต้องพลางตัวไว้ ถ้าโดนแบบเจอในแบบ arena real time เนี่ยเล็งน้องนี่ เล็งตอนน้องยังไม่กลางเกาะบอกเลยว่าเจ็บน้องเจ็บนะฮะ นี่ แล้วก็ ใช้ไป เปี้ยง อันนี้เดี๋ยวใช้ให้ดูยังไม่ได้ใช้ใช่ไหมชึบนี่นะฮะน้องก็จะเพิ่มแบบว่า stat แบบ buff เต็มหัวเลย ถ้าใส่ คู่กับตัวที่แบบทำ damage จาก debuff จาก buff อะไรเงี้ยน่าจะโหดนะฮะต้องเล่นคู่กันแต่ว่าจะไม่มีทีมเวทอะทุกคนซึ่งเอาทีมเวทมาใส่ตอนนี้ก็บอกเลยว่าแตกนะฮะ มันแพ้ทางน้องติด Immortal ละ ติด Immortal แล้วเราก็ชาร์จรอนะฮะเดี๋ยวก็ตายเดี๋ยวก็ตายเนี่ย เอ้ยเอาตายซะ อือหือดาบใหญ่ขนาดนี้พี่ยังไม่ตายอีกเหรอ ให้ใครดี เมื่อกี้ให้ใครให้ตัวเอง โอ้ยะ นี่ยังไม่ตายอีกเมื่อไหร่จะหมด passive สักทีลูกพี่ โอ้ย54เลยเหรอ53 52กลัวกลัวกลัว49อันนี้ง่ายไป52เรายังไม่52เลยเรา51อยู่ใช่ไหมโอ้ย52แล้วตีได้ นี่มา ลองบะล่ะ วิแต่เจแพ้ทางทีม full counter นะฮะเจสู้ full counter ไม่ไหว แต่ลองให้ดูก็ได้ ชุบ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  นี่ไงเราเริ่มก่อน โอ้โหแรง แรงจัด พี่ชาย แรงแท้พี่ โอ้โหมันแรงอะ เอ้ยโดนโดนอย่างนี้โดนโดนเปิดจุดอ่อนเหรอ เรา กางโล่ก่อนดีกว่าเพราะว่า กลัวมันสวนนะฮะมันสวนแรงอยู่ เจอทีม full counter แบบนี้คือแบบกุมขมับอยู่นะ ค่อนข้างยากเดี๋ยวเจเอาตัวโดนล่อโดนล่อ ไม่เข้า โอ้เจ็บโอ้ยโดน 5,000 แล้วมั้ง โอ้ย เราใช้ skill หนึ่งไว้กัน นั่น นั่น แล้วก็โอ้ยโกคิวทัด นั่นนั่น เจ็บเจ็บเลยแล้วนี่เลือดเต็มพอดี เลือดเต็มพอดีกว่าจะได้ตี นั่น จือบอ น้องคนนี้ต้องได้ชิล อุ๊ยโคคิวทัศน์เราก็เอาเรื่องอยู่เจ็บอยู่นะ อือหือ มาถึงเวลาโอ้ยยังจะ ลงฟ้าผ่าเปี้ยง ใครมันล่อวะ ตีไม่ได้หรออ๋ออันนี้ skill ใช้กับตัวเองลืม ชาร์จดิครับ โดนพี่ชายโดน อย่างเงี้ยปังเขาให้นี่เรียบร้อยฮะโดนดิครับพี่ชาย อย่างนี้นี่ไม่ตั้งการ์ดไม่ตั้งการ์ดลืมการ์ดเหรอครับ ลืมการ์ดเหรอครับโอ้โห แต่เราเจ็บอยู่นะ เราเจ็บนะ เก็บไปหนึ่งศพสวยพี่สวยโคคิวทัศน์ต้องการ โคคิวทัศน์ต้องการกำลังใจ โอ้ยน้องโดน น้องโดนอีกแล้ว โอ้ย เจ็บได้นี่ เอาใครดีเอาไอ้เบรนแล้วกัน นั่นเจ็บ ไป โอ้ยตีแรงจังเลยวะมันจะเคาน์เตอร์แรงอะไรขนาดนั้น โดน อือหือ โอ้ โอ้มันหิวส่วน อันนี้เหรอ อันนี้ไม่ work อันนี้ละกัน นี่ละกัน สุ่มเสี่ยงสุ่มเสี่ยงชึบอุ้ยแต่ควรให้ตัวเองก่อนนะ บอกเลยว่าเมื่อกี้นี่ควรให้ตัวเองก่อนนะ <laughs> คือน้องแบบเจ็บมาก น้องแบบเจ็บมากแล้ว ยังไง ไปดิหัวแตกยังไง โดน เราก็เอ้าทำไมเรายังไม่ได้ตั้งท่าอีกโดนดิไอเบรนไอเบรนนี่โดน 4,200 โดนต่อโดนต่อนี่อุ๊ยเจ็บ ทำไมมันสะท้อนเท่าเราเลย ใช้ก่อน ฟ้าผ่าเปี้ยงไหมอือหือ น้องก่อนเลยละกัน น้องคือแบบเจ็บ <laughs> ไป โคคิวทัสเหรออย่ามาสู้ฮิวมังกัสซอหรอกนะเฟย เรามันฮิวมังกัสซอเองอะแค่โคคิวทัสโอ้เจ็บ เจ็บมาก อย่า เจ็บชะมัด อึ๊บนี่เตรียมตัวเอาไว้เจ็บ เฮ้ยเราสู้ไม่ไหวแน่เลยอะ โอ้ยเจ็บว่ะ โอ้ย โอ้ยโอ้แรงแรงแพ้แรงมากพี่ชาย เนี่ยเราสู้ไม่ไหวทีม full counter มันหนักหน่วงเกินไปอ่ะมันหนักหน่วง ฉีดขนาดนี้พี่ฝังหลุมศพให้เลยไหม ฝังหลุมศพได้เลยลูกพี่ ติด immortal ละฮิวมันก็ซอเรา โอ้ยเจ็บล้อเขาไปเยอะนะเราเองแหละที่ เป็นคนผิด ฟันให้มันให้มันรู้ ฟันให้มันรู้ครับ 17,000 เนี่ย อย่ามาเล่นกับฮิวมังกะซอพี่น้อง โดนแม่สาวดาบยาวแม่สาวดาบยาวเอาดิโดนดิแม่สาวดาบยาวเกมพลิกได้นะฮะเพราะว่ามีขิงข่าตะไคร้ เหลือแต่นี่ละขี้เกียจขี้เกียจ ยา มันจะ หิวทำไมมันจะกลางโล่ทำไมนี่ เนี่ยมันก็ติด immortal นะฮะ แต่เราติด immortal ก่อนมันมีโอกาสที่จะแพ้อย่าเพิ่งชะล่าใจเอ้ยนั่นไงลูกพี่ สวย ใจคอไม่ดีเฮ้ยทีมนี้น่าสนใจนะฮะเอาตัวเวทมานะแน่นอนว่า ของหวานเลยแบบนี้ เจอตัวเวทแบบนี้ของหวานเลยนะฮะดูสิ ยังไงชาร์จเอ้ยฮิวมันก็ซอมเปิดก่อนวะ โดนอุ๊ยไม่เข้าซะด้วย แรงนะพี่ชาย เฮ้ยทรงดีว่ะ ทรงดีว่ะพี่ นี่ เรา จะคิดว่า เราต้องกางให้นี่ฮิวมังกรซอเรา ไหน นั่นเห็นไหมเดาถูกด้วยมันล่อตีนอยู่ไงตอนนี้ เราจะเอา โอ้ โดนล่อตีนเหมือนกันครับ นี่แน่นี่แน่ โดนล่อตีธรรมดาก่อน อย่ามาจับจ้วงพี่นะโอ้โหมันแรงยา เดี๋ยวเจอฟ้าผ่าเปี้ยงแน่ <gasps> โอ้แรงเลย เอ้ยลูกพี่เดี๋ยวเจอเนี่ยของแท้อย่ามาซ่ากับผมนี่ มาเดี๋ยวเจอ เลยโอ้ย เดี๋ยวเจอเลยครับ เดี๋ยวเจอเลยครับลูกพี่ผมกลาง เอ้ยมา เอาแล้ว เจอแน่นี่ดาบพิฆาตอสูร เป็นไงล่ะ นี่เจ้าพวกอสูรตายไปให้หมด เจ็บเจ็บเจ็บไปลาก่อนพี่ เปี้ยงอุ้ย ตายละไม่ตายได้ไงวะ มันไม่ตายได้ไงวะเจอดาบฟ้าผ่าเปี้ยง อุ้ย นี่เปี้ยงเขาให้เป็นไงล่ะลูกพี่ไม่มีใครเก่งเท่านี่แล้วไออุงโกง ตีครับ โอ้ยมันได้ชิวอ่ะ เจ็บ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 ตีแรงแท้ เจว่า มันตีน้องหญิงเรา มันตีน้องหญิงเราเหรอ เจอแน่ไอ้บรีน เจอแน่ไอ้ไบรอัน <laughs> โดนก่อนเลยเอาน้องคนนี้กันเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ โดนเลยน้องนี่ โอ้ ตา องหญิงเรา สลบเหมือดเลยน้องหญิง โอ้ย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 เจ็บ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  อือหือเกมมันพลิกเกมมันพลิกไหนบอกว่าน้ำจิ้มวะ เฮ้ยเขาเก่งวะ เขาเก่งวะทุกคน แย่ละอือหือแล้วเราไม่มีน้องหญิงคอย support เรา โอ้โหตีแรงแท้พี่ ตายละ late game โดนแรงอือหือพี่อย่าเพิ่งตีผมพี่อย่าเพิ่งตีผม พี่อย่าเพิ่งตีผมพี่ผมยอมแล้วเออพี่อย่าตีผม พี่อย่าตีผม นี่แน่เออพี่อย่าตีผม เออพี่อย่าตีผมโดนไอ้เบน โดนดิอย่างเงี้ยไอ้เบรนเออพี่อย่าตีผม พี่อย่าตีผม <laughs> โอ้ เฮ้ยมันตายได้ไงวะ มันแพ้ได้จังได พี่พลาดตรงไหนแล้วเนี่ยเราใช้ skill ผิดบอก เราน่าจะกางโล่ตั้งแต่รอบแรกเนาะ มันจะได้วนมาแต่จริงๆเราไม่น่า เราน่าจะ กางเกาะให้ตัวเชลเดีย เออ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผิดเป็นครูนะผิดเป็นครูนี่แหละการอัปเดตทีม ปัจจุบันของเจนะเจก็ใช้ตัวประมาณนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่เพราะว่าพรุ่งนี้จะได้ ตั๋วอีก60ใบนะทุกคนจากการเติม เจอกันแน่เอ้ยฝากไว้ก่อนเถอะเมื่อกี้ชื่ออะไรนะชื่ออะไรชื่อโมมอนกะโอ้ยลูกพี่ชื่อโหลมากไปเปลี่ยนด้วยนะฝากไว้ด้วยนะครับ <laughs> อ่ะประมาณนี้แล้วกันทุกคนมาแบบ PVP ให้ดูขำๆเนาะก็ใครชอบยังไงฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe แล้วเจอกันใหม่เมื่อเจออ้าย